บทที่38กาลีม กาลีม ท้ายประโยคของผู้พูดแผ่วเบาลงไปอีกอย่างระมัดระวังเต็มที่ เสียงที่แทบจะถูกกลบด้วยเสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์และเสียงฝีเท้าอูฐ อัลมินตริบ เมืองต้นทางในเขตซากิบาซึ่งเปรียบดังประตูเมืองบานใหญ่ของอัลโมราเนียที่เปิดออกไปสู่ทะเลทรายภูเขาหินพระราชวังโบราณแม้กระทั่งนครแห่งความตายที่เหมือนถูกสาปจากพ่อมด วิญญาณนักรบมากมายที่พลีชีพในสงครามระหว่างเผ่าของทะเลทรายเมื่อเกือบ7 ศตวรรษที่แล้วมา สงครามที่รู้จักกันดีในภาษาอาหรับิก กัตซูให้ปรากฏแก่สายตาหรือถูกพายุทรายกระหน่ำในฤดูชามาน จนกลบเมืองทั้งเมืองให้จมอยู่ใต้สันทรายสูงลิบชั่ววันกับคืนเดียว เช้าวันพฤหัสก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์นี้อัลมินตริบคึกคักเป็นพิเศษโดยเฉพาะทันทีที่แสงสุริยาฉายฉานพ้นเดี่ยมเขาบนสันทราย เสียงอึกทึกอื้ออึงเสียงคนเสียงอูฐและเสียงรถยนต์ทั้งปิกอัพ รวมไปถึงรถยนต์ส่วนตัวใหญ่ยาวก็ราวกับจะนัดกันไว้ฉะนั้น สนามแข่งอูฐแห่งอัลมิลตริปก็คือทะเลทรายกว้างใหญ่ไพศาลที่อยู่ระหว่างแนวภูเขาหินสูงตระหง่านพื้นทรายราบเรียบแข็งแกร่งทนทานไม่แพ้ถนนคอนกรีต โทรศัพท์ในมือของคนพูดถูกกำแน่นอย่างลืมตัวทั้งคนและรถอยู่ห่างจากสนามแข่งอูฐพอควรทีเดียว พันเอกยูซุปนายทหารนอกราชการในคราบของเบดูอินเจ้าถิ่น เจ้าชายพระองค์ไหนกันแน่การีม เสียงค่อยเหลือเกิน เขากรอกเสียงลงไปอีกครั้งดังกว่าเก่า นั่นแหละปลายสายทางโน้นจึงตอบกลับมาชัดเจนทีเดียว เจ้าชายชาครีราชิตครับเสด็จเข้าพบท่านผู้นำทางศาสนาคนใหม่ชีคอิสมาเอลทาฮาที่บ้านพัก ก่อนเสด็จขึ้นเครื่องบินที่สนามบินของกองทัพอากาศ เห็นจะไม่ต้องสงสัยอีกแล้วว่า ขวัญใจหมายเลขหนึ่งของเรา กำลังจะพ้นราชอาณาจักรอัลโมราเนียสำนักข่าวต่างประเทศคงจะลงข่าวแล้วก็รูปเร็วที่สุดแล้วครับนี่ คราวนี้ไม่ได้เสด็จไปทรงศึกษาต่อทางวิชาการทหารเห็นว่าจะทรงศึกษาด้านกฎหมายการปกครองและก็เศรษฐกิจ ใครที่ไหน จะมาแทนขวัญใจของเราได้ กรามของคนพูดขบกันแน่นเขม็ง ไม่เคยมีใครมาแทนได้ง่ายๆหรอกถึงจะไม่มีวันได้รับการสถาปนาให้เป็นองค์มกุฎราชกุมารหรือพระราชาธิบดีแต่ขอให้เชื่อเถอะผู้บัญชาการทหารสูงสุดฝ่ายกลาโหมและต่างประเทศจะอยู่ในเงื้อมพระหัตถ์แน่ๆพี่จะให้ใครคอยคุมเมนูอาหาร เสียงถามจากปลายสายอีกครั้ง เดี๋ยวครับรอเดี๋ยว กาลีม งานเลี้ยงใหญ่ที่เราจะจัดฉลองวันสุดสัปดาห์เรียบร้อยแล้วครับ เสียงรายงานเหมือนรถไฟด่วนทีเดียวเสียงที่บอกความตื่นเต้นยินดีเป็นที่สุด ใครต่อใครกำลังเดินทางเข้ามาฉลองกันคึกคักทีเดียวครับ ดีงานเลี้ยงไม่เลิกลาง่ายๆหรอก เมนูอาหารมื้อเช้าของวันนี้ยังไม่มีรายการดีๆ แต่งานฉลองครั้งต่อไปพ่อครัวใหญ่ของเรารับรองแม่ครัวกับผู้ช่วยก็จะเห็นจะเหนื่อยหน่ายงานเลี้ยงครั้งแรก ยูซุฟเหยียดริมฝีปากนิดหนึ่งมีรอยยิ้มจุดวาบแต่ก็เพียงแวบเดียวในตาทั้งคู่ก็เปล่งแสงเกรี้ยวกราดฉับพลันทันใดเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างจากปลายสายเงียบหายไปคล้ายกับว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น กาลีม กาลีมเขาตวาดเบาๆกับโทรศัพท์มือถือกาลีม เงียบ เสียงจากภายนอกเท่านั้นที่ยังคึกคักอื้ออึงเสียงรถเสียงคนเสียงสัตว์ ครู่ใหญ่ๆทีเดียวจึงมีเสียงการีม ผู้ช่วยแม่ครัวของเราครับรู้สึกว่าแม่ครัวของเราจะถูกน้ำร้อนลวกผู้ช่วยมาบอกเดี๋ยวนี้เองดูเหมือนว่าจะมีหมอดูแล อะไรนะ ยูซูฟนิ่งงันไปอีกอึดใจใหญ่ก่อนจะสั่งการเสียงเร็วเอาตัวมาพักรักษาบาดแผลเดี๋ยวนี้ดีกว่าโรงพยาบาลที่ไฮมาเอาตัวไปพบเราที่นั่นเดี๋ยวนี้เลย เห็นจะไม่ทันแล้วล่ะครับทางโน้นชะงักไปชั่วครู่ใหญ่ แม่ครัวของเราถูกแยกไปรักษาพยาบาลไอ้ทอย ยูซูฟคำรามออกไปอย่างลืมตัว จนสั่งแล้วไอ้อัปรีไอ้จันไรตัวนั้นมันมัวไปเงอะงะอยู่ที่ไหน งานเลี้ยงคราวนี้แขกมากเหลือเกินนี่ครับ ที่ไม่ได้รับเชิญ ก็บังเอิญเข้ามาเพ่นพ่านขอทาน แล้วก็พวกที่มาจากในเมืองเป็นคันๆรถนั่นรอการปิ้งย่างที่หนักหนาหน่อยพี่ก็ทราบ ไปไหนใครใครเป็นคนพาไป แม่ครัวของเราไปดูแลรักษาอยู่ที่ไหน บุรุษวัยฉกรรจ์ตวาดกลับไป ไอ้เจ้าไกด์ทะเลทรายที่รัฐบาลหลวงจ้างให้เป็นล่ามกับคณะนะครับ ไอ้ทอย ไอ้คนจากเผ่าฮาซูซี่นั่นนะหรือ ลูกไอ้คนเลี้ยงอูฐทำงานเล่ร่อนมาตั้งแต่บ่อน้ำมันจนกระทั่ง ไอ้ซาลิมกับไอ้พี่ชายชาติชั่วของมันไอ้อับดุลลาไอ้ชาวประมงจับปลาโคตรพ่อโคตรแม่ของเมียมันนั่นนะมาทำมาหากินอยู่ที่ซูระไม่ใช่หรือ พี่ครับ ทางโน้นพยายามตอบโต้เต็มที่ พ่อของไอ้หมอนั่นกลับไปบ้านเดิมที่วาดีกุลแล้วนะครับแม่มันนี่มาจาก มาตรา ตายายของมันนั่นก็ทอพรมอยู่ที่ศูนย์กลางสงวนศิลปะการทอพรมของรัฐบาลหลวง ส่วนอินทผลัมของมันนี่ ยังอยู่ไม่ไกลจากนาเกาโอเอซิสพระราชวังของเอลอิสซาราผมคิดว่าไอ้สองคนพี่น้องไกด์ทะเลทรายที่ทางรัฐบาลหลวงจัดมาให้คณะซ่อมแซมโบราณสถาน คงจะ อยาก อวดความรู้รอบตามระเบียบนะครับ นางแม่ครัวของเรานางคนนั้น จะต้องอยู่ในสายตาตลอดเวลา ยูซูฟขบกรามจนปวดหนึบไปทั้งสองข้าง การิม แกติดต่อผู้ช่วยแม่ครัวด่วน และถ้าไอ้ถอยสองคนพี่น้องจากเผ่าฮาซูซี่เอาตัวกลับมาแล้วก็รีบส่งข่าวให้ฉันรู้ทันทีนางแม่ครัวของเราคนนี้น่ะใจมันเสาะเหมือนกับอะไรดี พี่บอกผมว่าแก เหมือนคนเป็นใบ้ ปลายทางเอ่ยประโยคหลังอย่างไม่แน่ใจนัก หากเจ้าของมือถือทางนี้กลับมีอาการเหมือนถูกเข็มแทงก่อนจะงึมงำออกไปอย่างเกลี้ยกล่อม เป็นใบ้อย่างนั้นหรือ จริงสินะการีมเป็นใบ้ ผมจะรายงานให้พี่ทราบโดยเร็วที่สุด ปลายทาง กล่าวประโยคนั้นก่อนจะปิดเครื่องไปในที่สุด พันเอกยูซุฟไม่ได้มองออกไปยังสนามแข่งอูฐเลยในตายังโชนแสงแรงมีประกายเขียวๆเรื่อเรือง สุริยาเขานึกถึงหล่อนอย่างโกรธแค้นอีบัดซบ เขาอยากจะให้หล่อนนั่งคุกเข่าอยู่ตรงนี้ข้างหน้านี่อย่างที่หล่อนเคยปฏิบัติยามที่เขาโกรธเกรี้ยวไม่ได้อย่างใจขึ้นมาแล้วก็เขาจะตบอยากจะเตะให้สักสาสมแก่ความจะเรียกว่าอะไรดีขัดคำสั่งอย่างนั้นหรือ อีอัปรี หล่อนรู้เรื่องงานเลี้ยงใหญ่เมื่อเช้าตรู่ดีอยู่แล้วได้รับคำสั่งให้เป็นเด็ดขาดล่วงหน้า แล้วไอ้ถอยสองพี่น้องจากเผ่าฮาซูซี่ที่ในรายงานลับบอกรายละเอียดความเป็นมาโคตรพ่อโคตรแม่ปู่ย่าตายายที่ทำกินตลอดจนบ้านเดิมของมัน ไอ้ซาลิมกับอับดุลลา ไอ้ถอยปัญญาเบาสองคนนั่น การีมพูดถูก ไอ้พวกไม่มีดีอะไรสักเท่าไหร่เนี่ยนะ จะบ้าระห่ำเหมือนกัน ใครใครกันที่ลากคอมันเข้ามาให้รับหน้าที่ล่ามและไกด์ทะเลทรายให้คณะที่จะเดินทางไปซ่อมแซมตกแต่งยกเครื่องพระราชวังโบราณ มันคงจะเห่อเหิมตื่นเต้นยกใหญ่ถึงได้แล่นรี่เอาคนเจ็บไปบริการถึงโรงพยาบาลพระรามาธิบดีโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดของประเทศ แจ่มจำหลัดอยู่ในความคิดคำนึงของพันเอกยูซุฟ มือไวเท่าความคิด นายพันเอกนอกราชการคว้าโทรศัพท์มือถือไม่ถึงอึดใจใหญ่ๆปลายทางก็ตอบ การิม ยูซุฟพูดเสียงเร็วจี โรงพยาบาลพระรามาธิบดีที่อัลโมฮัดอีนางแม่ครัวของเราใครเป็นแพทย์ห้องฉุกเฉินที่รักษาด่วนเลยนะจะรอ มิลาน กระชับร่วมยาไว้มั่นอย่างน้อย เราก็ได้ทำหน้าที่ที่ตั้งใจที่จะทำก่อนจะตัดสินใจมายังแผ่นดินนี้ หน้าที่เพื่อเพื่อนมนุษย์เท่านั้นจริงๆความรู้สึกของหญิงสาวสะดุดเต็มแรงอีกครั้ง ครั้งที่เท่าไหร่ก็เหลือจะนับหรือจดจำนอกจากรถจี๊ปแสนสกปรกสีกลมกลืนกับสิ่งรอบข้างยิ่งนัก ไม่ว่าสีทรายแนวภูเขาหินหรือสันทรายสูงๆรายทางรถจี๊ปคันนี้มีคนนั่งเพียงสี่ อับดุลลาที่ขับรถเหมือนจะพาทุกคนไปลงนรก คนข้างๆเขาล่ะ ซาลิม อัลฮาซูซี่ที่หญิงสาวกำลังนับชั่วโมงนาทีเพื่อจะหาคำตอบที่ต้องการอย่างถูกต้องตรงใจที่สุด ไกด์และล่ามของรัฐบาลหลวง ยังเลย หล่อนยังไม่ได้คำตอบจากคำถามหลากหลายที่เต้นระทึกอยู่ในใจ ใจที่ยังสลัดความระงมหม่นไหม้ตกใจกลัวสุดขีดเป็นครั้งแรกในชีวิต ใช่ครั้งแรกจริงๆที่หล่อนใกล้ชิดเป็นประจักษ์พยานความร้ายกาจของมนุษย์สุดโหดที่อาจหาญปลิดชีวิตเพื่อนมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ผู้ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุคนเฒ่าคนแก่เด็ก ซาลิม ล่าม และไกด์ทะเลทราย นอกนั้นล่ะ ยังมีอะไรแอบแฝง ซ่อนเร้น ที่หล่อนยังไม่รู้ นอกจากดวงตา จริงสินะ นอกจากดวงตาคู่นั้น ที่ละไม้คล้ายกับว่า เป็นในตาคู่เดียวกับในตาอีกสองคู่ แล้วยังมีพฤติกรรม กริยาอาการที่สำคัญ มนุษย์ไม่ได้เกิดมามีทักษะด้วยตนเอง ล้วนต้องฝึกฝนจนเกิดความคล่องตัว แต่ละอาชีพสายงาน หาไม่มนุษย์ทุกผู้ทุกนาม จะเป็นพหูสูตรกันหมดทั่วโลกนะสิ ที่นั่งด้านหลังนะหรือ มิลานเม้มปากนิ่ง ใครล่ะที่สั่งการเสียงเฉียบขาดเหลือเกิน ไม่นึกเลยว่าเสียงนั้นจะส่งพลังไม่แพ้สายตาคนพูด หญิงสาวยังได้ยินประโยคสั้นๆก้องอยู่ในหู ต้องเลือกผู้แทนเพียงคนเดียวที่จะไปเป็นเพื่อนนางคนนี้ หล่อนค่อยๆวาดวงแขนไปโอบไหล่แบบบางของนางคนนี้ที่นั่งแนบข้าง หน้าตาที่สักด้วยลวดลายลงสี น้ำเงินคราม ก้มต่ำลงจรดอก แขนที่มีแผลทอดอยู่ข้างกาย มืออีกข้างอยู่ในอุ้งมือของมิลานเกาะกุมแบบไม่ยอมปล่อย ซาลิม ในที่สุดหญิงสาวก็ร้องถาม เราจะไปไหนกันคะนี่ ได้โปรดครับ อย่าถาม เสียงเฉียบขาดเมื่อครู่ก็ยังก้องอยู่ในความคิดของหล่อน ค่อนข้างกระชากมาจากข้างหน้า มีคนตามเรามานะคะ หญิงสาวหมายถึงรถจิ๊บอีกคันที่กำลังไล่ติดตามในระยะกระชั้นชิดทีเดียว เป็นใครบ้างจะไม่อกสั่นขวัญกระเจิง แทบจะตั้งสติไม่ได้ ก็เมื่อครู่ใหญ่ๆมานี่ ภาพต่างๆ เรียงรายเข้ามาเป็นฉากทีเดียว ฝ่ายคุ้มกัน บอกแล้วไงว่าอย่าถาม คราวนี้เจ้าของเสียงหันขวับมาจ้องหน้า ตาต่อตา มิลานนึกได้เพียงแค่นั้น ความคิดคำหนึ่งก็สะดุดกึก ฟันต่อฟัน เช่นนี้แหละ ไม่มีอีกแล้ว สายทานสีทอง ทานน้ำผึ้งที่เหมือนจะหอมหวานคลอคลัง ในคลองจักษุคมกริบชวนมอง เออนะ มองแล้วก็เหมือนจะถอยวัยตัวเอง กลับไปเป็นสาวน้อยวัยรุ่น เหลวไหลไปได้เรื่อยๆ กับอารมณ์วูบวาบที่พัดผ่านเข้ามา วัยดอกไม้ไหว แม่กับหล่อนเคยนั่งคุยกัน แม่มีประสบการณ์มากกว่า มีหนุ่มๆผ่านเข้ามาหลายคน เพราะแม่เป็นสาวอยู่ในคณะที่มีผู้ชายมากที่สุด เป็นสาวเรื่องมากในการตัดสินใจและความรัก แม่กับลูกไม่ผิดกันสักเท่าไหร่เลย พ่อนินทาว่าอย่างนั้น โรงพยาบาลพระรามาธิบดี อับดุลลา เอานางคนนี้ไปทำแผลนั่นซะก่อน เสียงที่ผ่านหูภาษาถิ่นฮาซูซี่หรืออาหรับิก แต่มิลานจับสำเนียงเรียกขานได้แน่ๆโรงพยาบาลพระราชาธิบดี แล้วอะไรที่ไหนคือฮามาดา ร้อยเอกอับเดนยังจับพวงมาลัยมั่นรับสั่งเมื่อครู่ โรงพยาบาลบอกให้ราชองครักษ์รู้ได้ทันที แน่แล้ว สายสืบจากหน่วยพิเศษซึ่งอยู่ใต้การบังคับบัญชาโดยตรงของ เจ้าชายฮัสซันสุไลมานคงจะได้รายละเอียดด่วนสุดบางอย่างเกี่ยวกับนางคนนั้น ร้อยเอกอับเดนจำเลืองมองทางกระจกบานเล็กแวบหนึ่ง ขำตนเองหน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้ความเป็นความตายแค่คืบแค่ศอกยังไม่วายเว้นอย่างนี้ เรายังอุตส่าห์คิดพิเรนเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ระทึกใจเหลือหลาย บางสิ่งบางอย่างที่เต้นริกๆในดวงหน้าแสงตาของนางคนนั้น อับเดน ดวงหน้านางคนนั้นที่มีรอยสักสีน้ำเงินพราวไปหมดนะหรือ อีกอย่างนางก็เป็นเบดูอินจากเผ่าซาลูบิด้วยกัน เมียที่ตายพร้อมลูกในท้องของเรายังเป็นถึงลูกสาวผู้บัญชาการทหารบก ยาขนานเอกที่รักษาใจเขาได้สงบเยือกเย็นมาได้ก็คือหน้าที่ราชองครักษ์พระอภิบาลเจ้าชายพระองค์นี้ เพิ่งจะเมื่อเช้านี้เองที่เขาต้องแปลกใจกับความรู้สึกวูบวาบของตัวเองที่อยากจะหัวเราะแล้วก็เรียกว่า มันเป็นความบ้าบอคอแตกเสียนี่กระไร รู้ถึงไหนหน้าทุเรศถึงนั่นเรากับผู้หญิงเบดูอินเผ่าซาลูบิดูเอาเถอะหัวเราะไม่ออกแล้วล่ะเรานะ เศร้าใจเหลือเกินมากกว่าที่อยากจะนั่งตรงโน้นแทนที่คุณมิลาน โรงพยาบาลพระราชาธิบดีหรือคะเสียงนั้นผ่านริมฝีปากมิลานออกมา ซาลิม ระหว่างที่ผู้หญิงคนนี้ทำแผล เราพอจะได้ข่าวเด็กคนนั้นไหมคะ ไม่ได้ถามเปล่าหล่อนยังรู้สึกด้วยว่าขอบตาผะพาวทีเดียว เออหนอ คนที่เห็นเหตุการณ์อันเหี้ยมโหดผิดมนุษย์เยี่ยงนั้นบ่อยๆเห็นเป็นประจำพวกเขาจะชินชาบ้างหรือเปล่าขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย ใจหล่อนสั่นริกริก อาการเฉกเช่นที่เป็นเมื่อไม่นานที่กระโจมของพวกซาลูบินั่นแหละ ไม่มีวันที่มิลานจะลืม การตอบรับทางอารมณ์ จิตสำนึก ตลอดจนกลไกทางจิต ที่เรียกว่า mental mechanism ของมนุษย์นั้นน่าพิศวงเสียเหลือเกิน สมองมีความลึกลับซับซ้อน เป็นอวัยวะที่ยังไม่มีใครเปลี่ยน หรือหาสิ่งใดมาทดแทนได้ มนุษย์มากมายยังโฉดเขลาทำลายสมองของตนเองด้วยสารพิษสารพัดชนิด สุรายาสูบ ยาเสพติด ที่ร้ายนักก็คือ การเสพและสั่งสมความชั่วช้า ลามก ความเหี้ยมโหด บาปโทษทั้งปวง ไม่มีคำตอบจากคนข้างหน้า ซาลิมไม่ได้ยิน หรือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ คนพวกนี้คงจะเห็นเหตุการณ์ประเภทนี้จนชาชินสลักกระมัง ซาลิม มิลานรู้สึกเหมือนกับว่าในอกของหล่อนมีของเหลวข้นคลักเดือดพล่านอยู่ตรงนั้น ความร้อนของสิ่งที่ว่ากำลังหนุนเนื่องขึ้นมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อรถจอดหน้าประตูทางเข้าพิเศษ แผนกผู้ป่วยฉุกเฉิน และซาริมหันขวับมาบอกห้วนๆว่ารออยู่ที่นี่ ผู้หญิงคนนี้ล่ะคะ ใครจะพาแกไปทำแผล หล่อนตวัดเสียงใส่เช่นกัน ไม่เหลือแล้ว ความรื่นรมใดๆ ที่เคยซ่อนเร้นอย่างเหลวไหลสิ้นดี นี่กระมัง อีกเสี้ยวหนึ่งที่แสนจะน่าเกลียดของซาลิม ไม่มีคำตอบเช่นเคย นอกจากรถคันที่ตามมาติดๆ จอดพรึด บุรุษวัยฉกรรจ์ในเครื่องแต่งกายประจำถิ่น หากพกอาวุธเพียบ ทั้งปืนไรเฟิลและกัญจา 5-6 คนนั้นลงมาจากรถ ตรงเข้ามาบังคับให้สาวน้อยที่นั่งตัวสั่นงันงกข้างๆหล่อนมาตลอดทางลงไปจนได้ เอ๊ะ มิลานร้องเสียงเบาๆ ไหนว่าจะเอาตัวผู้หญิงคนนี้มาทำแผลยังไงคะ หญิงสาวจ้องตาซาลิมเขม็งทีเดียว ยังไงกันนี่ พวกคุณน่ะจะไปไหน จะเอาผู้หญิงคนนั้นไปไหนคะ ซาลิม มิลานมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างตกตะลึง ที่นี่คือโรงพยาบาลพระราชาธิบดีแน่นอน หญิงสาวไม่ติดใจสงสัย ก็ป้ายใหญ่ข้างหน้าบอกไว้เด่นชัด แม้แต่ทางเข้าออกสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉิน หากชายฉกรรจ์เหล่านั้นไม่ได้จับสาวน้อยซาลูบิไปรับรักษา ไม่แม้แต่จะพาเข้าประตูอย่างที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำ รถคันใหญ่มาจากที่ใด หญิงสาวไม่ทันสังเกต เคลื่อนเข้ามาเทียบข้างๆรถจิ๊บที่อับดุลลาพาทุกคนมาถึงเมื่ออึดใจใหญ่ๆมานี่ สาวน้อยผู้ยังไม่ได้รับการรักษาบาดแผลที่แขนหายลับเข้าไปในรถอย่างรวดเร็ว อับดุลลาก้าวตามไปติดๆมีใครอีกคนวิ่งออกมาจากประตูทางออกของแผนกฉุกเฉินชายหนุ่มในชุดขาวพร้อมกระเป๋าเครื่องมือสีดำ ซาลิม มิลานสะบัดแขนที่ถูกคว้าไว้แน่นมือของซาลิมนั่นแหละแน่นราวกับปลอกเหล็กทีเดียว ดวงหน้าแสงตาของเขาก็ดีน้ำเสียงก็ดีเป็นใครที่หล่อนเกลียดโกรธไม่เคยรู้จัก ไม่อยากรู้จักหรือใกล้ชิดอีกเลย คุณ ฟังนะ เสียงนั้นเกลี้ยกล่อมหน่อยๆ ไม่มีแล้วธารน้ำผึ้งสีทองอันหอมหวานจะมีก็แต่ในตาคมกริบโชนแสงแรงด้วยอารมณ์หลากหลายที่ยากจะสื่อได้ชัดแจ้งว่าอย่างไรกันแน่ ผมไม่ได้ขอให้คุณมาด้วยผมขอให้คุณไปพักผ่อนให้สบายที่โรงแรมกับชาวคณะ ผมพยายามปฏิบัติตามพระราชสวนีของสมเด็จพระองค์ท่านทรงเป็นห่วงเป็นใย ไม่อยากให้พวกคุณลำบากอะไรเลยเรามีงานสำคัญที่รัฐบาลหลวงของพระเจ้าอยู่หัวมอบหมายให้จัดการด่วน ที่ไม่เกี่ยวกับคุณหรือบ้านพักฉุกเฉินถ้าจะต้องเสียเวลาพูดมากงานจะไม่เดินเวลาไม่พอคุณไม่เคยรู้กระมังว่าซีกโลกนี้มีปัญหาเหมือนคลื่นใต้น้ำหนุนเนื่องถึงเกือบตลอดเวลา เขาพูดพลางจับจูงแกมบังคับในทีพาหล่อนขึ้นรถตู้ติดฟิล์มดำมืดจนได้ ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ท้ายรถ ชายหนุ่มในชุดขาวกำลังทำแผลให้หล่อนเงียบๆมิลานเห็นหน้าเขาชัดเจนทีเดียวเขาจะเป็นใครก็ตามหล่อนมั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนที่นี่ รถจิ๊บสองคันถูกทิ้งไว้เบื้องหลังอับดุลลานั่งคู่กับคนขับ มิลานประสานมือไว้บนตัก ใจทั้งดวงกำลังเต้นโครมคราม เร็วแรงทีเดียวจนเหมือนกับว่าความแรงจะผ่านเสื้อผ่านแสงที่หล่อนสวมใส่ผ่านเสื้อคลุมสีดำตลอดตัวที่คลุมไว้ด้านนอกนั่นด้วยซ้ำร่างสูงเพรียวของซาลิมนั่งติดกับหล่อนจนมิลานต้องเก็บแขน และมือให้อยู่กับตัวเต็มที่ไม่เข้าใจจริงๆว่าความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มีสาเหตุมาจากอันใด เด็กล่ะคะ คุณมีโทรศัพท์จะถามได้ไหมคะ หญิงสาวเอ่ยเบาๆไม่มองหน้าไม่อยากมอง นี่เราจะไปไหนจะกลับไปที่โรงแรมหรือเปล่ายังไงเราก็ผู้หญิงซาโรบิคนนั้น ให้แกพักกับเราก็ได้นะคะแกเสียครอบครัวทุกคนในกระโจมหมดแล้ว นั่งตรงนี้นั่งกับผมนี่แหละ ภาษาฝรั่งเศสของเขาชัดเจนจนน่าแปลกใจ มิลานพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่หันไปมองชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธข้างหลัง ไม่มีเก้าอี้ว่างแม้แต่ตัวเดียว คุณรู้บ้างไหมว่าพวกซาลูบิน่าเป็นใครนอกจากจะเป็นเบดูอินที่มีฐานะทางสังคมต่ำสุดสำหรับชาวทะเลทราย ไม่ทราบ หญิงสาวตวัดปลายเสียงเข้าใส่ ฉันอยากรู้เรื่องเด็กคนนั้นก็แค่นั้น พวกซาลูบิไม่ใช่มุสลิมไม่ใช่อาหรับ เราถือกันว่าพวกนี้สืบเผ่าพันธุ์มาจากพวกคริสเตียนครูเสดที่ยกทัพมารบในสงครามศาสนาเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วพวกนี้จะไม่ขี่อูฐจะขี่ลาทำมาหากินขอทานปะหม้อไหเป็นค่าช่วงใช้เบดูอินเผ่าอื่นๆในทะเลทราย มิลานเม้มริมฝีปากนิ่ง คำบอกเล่านั้นเหมือนจะดึงภาพกระโจมที่พักของชนเผ่าซาลูบิก่อนจะระเบิดจากรถมรณะคันนั้นจะวิ่งเข้ามายังฝูงชน ฝูงสัตว์เมื่อเช้าตรู่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ เรามีธุระสำคัญที่ทางรัฐบาลหลวงสั่งกำชับเมื่อครู่เสียงของซาลิมยังไม่เปลี่ยนแปลง คุณจะต้องพยายามปรับตัวปรับใจรับเหตุร้ายอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ายิ่งการทำงานของฝ่ายบ้านพักฉุกเฉินด้วยแล้ว คุณจะต้องเข้มแข็งจะต้องเข้าใจว่าบางครั้งเราไม่อาจเลือกให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ดังใจเรา รถที่กำลังเคลื่อนอย่างรวดเร็ว ตลอดทางนั้นเริ่มชะลอความเร็ว มิลานแน่ใจ เสียงสัญญาณวิทยุโทรศัพท์เสียงเรื่องตอบโต้ด้วยรหัสและโค้ด ที่ไม่มีใครที่อาจจะเข้าใจว่ามาจากที่ใดในเมืองหลวงหรือจะเป็นผู้ใด หญิงสาวมองไปข้างหน้า ตึกสีขาวขนาดใหญ่ที่เหมือนจะโดดเด่นท่ามกลางอาคารหลายหลังที่รายล้อมไปคล้ายหน่วยรปภ.ทำหน้าที่ปกป้องผองภัยขวางอยู่ข้างหน้านี่เอง ซาลิม มิลานยืนนิ่งขึง เกือบจะตะลึงงันด้วยซ้ำ เมื่อประจักษ์กับตาว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับสาวน้อยคนนั้น แผลที่แขนได้รับการดูแลแล้วพร้อมกันชายหนุ่มในชุดขาวก็หายไปจากคลองจักษุของหญิงสาวอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นทำอะไรหรือคะ คุณถึงต้องเอาตัวแกมาที่นี่ และมันที่ไหนกันจะสอบสวนแกหรือคะ โถงทางเดินยาวเหยียดที่อยู่ชั้นล่างสุด มีประตูเข้าออกเพียงบานเดียว มิลานกวาดตาไปทั่วๆทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนฝันร้าย นี่เขาจะเอาผู้หญิงคนนั้นไปทำอะไรซาลิม ในห้องกำแพงนั่นมีอะไรทำไมคุณไม่พูดไม่อธิบายให้ฉันฟังได้เข้าใจบ้างผู้หญิงคนนั้นล่ะคะซาลิมนี่ฟังนะฉันไม่คิดว่าจะถูกต้องเลยที่อยู่ๆคุณกับพวกโน้นจะมาสอบสวนหรือจะทำอะไรยังไงก็ไม่รู้ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ หล่อนหมายถึงบุรุษวัยฉกรรจ์กว่า10 คนในเครื่องแต่งกายแบบพื้นเมืองพกพาอาวุธเพียบกำลังลากจูงสาวน้อยที่กำลังดิ้นรนต่อสู้เต็มแรงหายเข้าประตูไป พร้อมกันตำรวจในเครื่องแบบอีก4 คนก็ปราดเข้ามายืนกั้นประตูที่ปิดไว้อย่างจะบอกให้รู้ ไม่มีใครบังอาจล่วงล้ำผ่านเข้าออกได้อีกต่อไป มือของซาลิมคว้าต้นแขนหญิงสาวไว้มั่น นั่นแหละ มิลานจึงร้องออกไปอย่างเกรี้ยวกราดไม่แพ้กันบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะซาลิมเขากำลังจะทำอะไรผู้หญิงคนนั้น ในตาของหล่อนโชนแสงแรงทีเดียว ตาต่อตาสบกันเขม็งอับดุลลาไม่ได้อยู่ที่นั่นเขาตามสาวน้อยคนนั้นเข้าประตูไปเมื่อครู่นี้เอง อยากรู้จริงๆหรือคุณ เขามองลึกลงไปในดวงตาของหล่อน ไม่มีแววหวานหรือสายธารน้ำผึ้งแม้แต่หยดเดียวความจริง ผมอยากจะให้คุณได้รู้ได้เห็นอะไรบางอย่างนี้เหมือนกันละว่า มาเลยมาดู มือของผู้พูดกึ่งลากกึ่งจูงหล่อนไปที่ประตูดูเหมือนว่า ทันทีที่มิลานล่วงล้ำเข้าไปเต็มตัว หญิงสาวก็ต้องร้องกรีดออกไปสุดเสียงทีเดียว จบ บทที่38เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ